สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำขนมไข่นะคะ เนื้อนุ่มๆเลยนะคะนี่นะทำง่ายๆทำไม่ยุ่งยากเลยเนาะเนี่ยเห็นไหมเขาจะไม่ติดกระดาษด้วยนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและส่วนผสมเลยนะคะ ส่วนผสมแรกนะคะ อันนี้แม่โอ๋ใช้เป็นแป้งเค้กนะคะ100 กรัมนะใส่ลงไปเนาะแล้วก็ตามต่อด้วยผงฟูนะคะ1ช้อนชานะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้วันนี้แม่โอใช้เป็น sp powder นะคะ ตรา v w o w นะคะ หลายคนเคยถามมาแม่ใส่ SP เพื่ออะไรนะ SP จะช่วยให้ขนมของเรานุ่มฟูขึ้น และก็สามารถยืดระยะเวลาในการรออบได้นะคะถ้าเกิดใครสนใจสั่งซื้อ sp powder ตรา v w o w นะคะ สั่งซื้อได้ที่แฟนเพจนะ vwowthailand นะคะโอเค เดี๋ยวใต้คลิปแม่โอแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ นี่แล้วก็พอใส่ส่วนผสมลงไปเราร่อนนะร่อนอย่างนี้เลยนะคะ ร่อนให้ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วทีนี้เราจะพักตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาทำในส่วนของเหลวนะคะ อันนี้เป็นไข่ไก่นะคะ4ฟองนะแม่โอใช้เป็นเบอร์1นะคะแล้วทีนี้อันนี้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ80 กรัมเนาะและอันนี้ก็เป็น นมข้นจืดนะคะ50 กรัมนะคะ เกลือป่นเนาะ1/4ช้อนชานะคะ แล้วก็ตามต่อด้วยกลิ่นวานิลานะกลิ่นวานิลา1ช้อนชานะคะ เพิ่มความหอมนิดนึงนะคะ แล้วทีนี้อันนี้ก็เป็น ของแห้งนะคะ มีแป้ง มีผงฟู แล้วก็ sp powder นะคะ ที่เราใส่ไปเมื่อกี้ร่อนเรียบร้อยนะคะ มาเทใส่รวมในของเหลว แล้วก็คนนิดนึงนะคะ เพื่อที่เวลาเราตีเนี่ยแป้งจะได้ไม่ฟุ้งเนาะ พอคนได้ประมาณนี้เราก็นำมาตีนะคะ ตีด้วยความเร็วระดับต่ำนะคะ ประมาณสัก 4-5 นาทีโดยประมาณนะ ให้เข้าเนื้อเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ เริ่มสปีดได้เลยนะคะ ตีด้วยความเร็วสูงสุดนะ จนให้ขนมของเราเริ่มขึ้นฟูนะ ขึ้นฟูขาวประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้เราจะเติมนะคะ น้ำมันนะ แม่วันนี้ การเติมน้ำมันนะคะ เราทยอยเติมเนาะทำให้เขาเป็นรินเป็นสายๆแบบนี้นะคะ ใช้วันนี้แม่โอใช้น้ำมันคาโนล่านะคะ75 กรัมนะ ใครไม่มีคาโนล่าก็ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ พอตีเสร็จเรียบร้อยน้ำมันเข้าที่แล้วนะคะ เราก็มาตักใส่ถ้วยเลยนะคะ วันนี้แม่โอใช้ถ้วยเบอร์ 3220 นะคะ แล้วก็รองด้วยขันข้าว8 เซนนะ แล้วทีนี้พอตัก ประมาณนี้นะคะ3/4ของถ้วยเสร็จ เราก็จะนำไปอบนะคะ อบด้วยไฟ170นะคะ เวลา 25-30 นาทีนะคะ ไฟบนล่างเนาะใส่ลงไปเลยนะคะ ก็อบไปนะคะ แค่นั้นแหละไม่ต้องรองน้ำร้อนนะคะนะพอครบเวลานะคะ พอครบเวลาเราก็จะได้ขนมไข่นะหน้าแบบนี้นะคะ หน้าตึงๆไม่ยุบนะ โอเคนะคะ พออย่างนี้ละเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ออกจากพิมพ์นะเอาออกจากขันข้าวนะ คว่ำง่ายๆเลยนะคะ คว่ำออกอย่างนี้เลยเนาะ นี่ เดี๋ยวแม่โอจะแกะเนื้อข้างในให้ดูนะคะ เนื้อของเขาจะเนียนละเอียดมากเลยนะข้างในเนาะขนมไข่นะ ด้านหน้าก็ต้องให้แบบว่า ฟูๆแบบมีรูๆนิดหนึ่งนะ จะได้สมกับคำว่าขนมไข่นิดหนึ่งนะคะนี่ใครจะใส่เป็นพิมพ์อีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ แต่แม่โอ ชอบแบบนี้นะคะก็จะใส่ถ้วยประมาณนี้นะคะ นี่เนื้อเห็นไหมเนื้อเนียนๆเลยนะ เดี๋ยวดูข้างในนะคะ เนื้อเนียนมากนะโอเค งั้นแม่โอขอจบคลิปเลยแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ